หลายครั้งครับที่เราไปเจอเด็กนะครับและเยาวชนที่เสียตัวก่อนวัยอันควร สองครั้งเนี่ยครับที่ผมไปบรรยายในเรือนจำแล้วก็ที่สถานพินิจ มันมีเรื่องหนึ่งที่ตรงกันและน่าตกใจนะครับว่า เด็กผู้หญิงเสียตัวตั้งแต่อายุ 13 ปี แล้วเราลองมาคิดดูว่าเมื่อเขาเสียตัวตอน 13 ปีอ่ะเขาจะมีสมาธิและมีสติที่ไหนในการเรียน เพราะว่าสิ่งสำคัญของเด็กเนี่ยครับที่เขาเสียตัวไว กว่าที่ควรจะเป็นเนี่ย วิเคราะห์ย้อนกลับไปทีละช็อตมันเห็นภาพชัดง่ายมากครับเพราะว่าเด็กเหล่านี้ส่วนใหญ่อยู่กับปู่กับย่ากับตากับยายไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ สิ่งเดียวที่เขาอยากได้คือความรักนะครับแล้วความรักที่เขาจะหาได้ ตามท้องถนนหรือกับกลุ่มทั่วไปก็คือกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเขา มีแฟนเพราะเขาอยากได้ความรักแต่สิ่งที่เขาได้จากผู้ชายเหล่านั้นล้วนไม่ใช่ความรักครับมีแต่เพียงเซ็ก แล้วหลังจากที่เขาได้เสียกันเนี่ยชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็กลายเป็นแม่ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชีวิตเขาก็แย่ขึ้นเรื่อยๆน้องคนไหนที่คิดอยู่หรือว่าอยู่ระหว่างเสี่ยงหรืออยู่ระหว่างตัดสินใจอยู่ระหว่างการที่กำลังจะมอบกายให้เขาลองฟังเรื่องที่พี่พูดนะครับ พี่ถามเด็กและเยาวชนหลายที่มากครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เหตุผลอะไรที่เราไปรักกับเขาไปอยู่กับเขาเนี่ยเพื่ออะไรเราแทบไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่จริงๆแล้วพอเราถามจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าวันนี้น้องเป็นเด็กนะครับแล้วน้องไปได้เสียกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วเกิดน้องท้องขึ้นมา ผู้ชายคนนั้นมันจะถามทันทีว่าน้องท้องกับใครเพราะมันจะไม่รับผิดชอบแล้วผู้ชาย90%เขาจะบอกให้เราไปเอาเด็กออกแต่ในขณะที่เราเป็นเด็กผู้หญิงเรารู้ครับว่าเรารักลูกเรามากแค่ไหนแล้วเราต้องทนเลี้ยงลูกของเราไปแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเราจะหมดอนาคตของเราทันทีที่ห้ามน้องไม่ได้ครับได้แต่เตือนสติทุกครั้งเลยเวลาที่น้องท้องก็จะถามว่าท้องกับใครเพราะเขาไม่พร้อมรับผิดชอบแล้วเขาจะบอกน้องแบบสุภาพสุภาพว่าให้ไปเอาเด็กออกครับดังนั้นถ้ายังไม่ถึงเวลาพี่ว่าน่าจะเก็บไว้ในวันที่เราพร้อมที่สุดนะครับในวันที่เรา ดูแลได้อย่าพูดแบบมักง่ายว่าท้องได้ก็เลี้ยงได้เลี้ยงไม่ได้หรอกน้องค่าใช้จ่ายมันแพงกว่าที่น้องคิดเยอะนะครับถ้าน้องไม่รู้จักป้องกันจนไม่มีตังค์ซื้อถุงยางอนามัยนั่นมันแปลว่าน้องก็ไม่มีปัญญาที่จะซื้อนมให้เขากินเหมือนกันเตือนไว้ด้วยความรักครับห่วงใยทุกคนวันนี้ถ่ายทอดสดจาก สถานพินิจกรุงเทพหรือบ้านเมตตาขอบคุณครับ